เทศกาลขึ้นปีใหม่ หรือว่าเถลิงศกใหม่ตามแบบฉบับไทยๆที่ ผู้คนจะถือโอกาส ช่วงเทศกาลอันสำคัญนี้ไปทำบุญกับพระ ที่วัดในช่วงเช้าซึ่งในระหว่างนี้ครับก็ประกอบบุญกิริยาวัตถุนี้ ก็จะมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของตระกูลผู้ล่วงลับไปแล้วครับ ส่วนช่วงกลางวันครับ ที่อากาศเริ่มจะร้อนอบอ้าวก็จะรดน้ำ ขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพกันและหลังจากนั้นครับบรรดาคนหนุ่มคนสาว ก็รดน้ำแก่กันและกันอย่างสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ แม้จะเปียกปอนครับและก็ขาวโพลนไปด้วยแป้งครับ <laughs> บางทีก็ดินสอพองครับแต่ไม่ควรครับมันจะเสียนะ ประเพณีวัฒนธรรมอันดีของไทยที่เขาเห็นกันมาต่างชาตินี่ต่างก็ชื่นชอบชื่นชมครับ แต่บางทีวัยรุ่นไม่รู้คิดอะไรแปลกๆนะ ถ้าว่าแท้จริงและเทศกาลสงกรานต์เนี่ยหาได้มีแต่ ประเทศไทยไม่ที่ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำเพียงแห่งเดียวครับ แต่ยังมีประเทศอื่นๆที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นะครับ ในประเทศแหลมอินโดจีนพวกนี้หรือคือจาก ฝั่งแดนชมพูทวีปไปจนจรดแผ่นดินจีนใหญ่นู่นนะครับ จีนแผ่นดินใหญ่ต่างก็มีเทศกาลสงกรานต์เฉกเช่นเดียวกันกับไทยเราด้วยเหมือนกัน โดยแต่ละที่ต่างก็มีชื่อเรียกเทศกาลนี้แตกต่างกันออกไปครับ สงกรานต์ของชาวเผ่าทมิฬในเขตอินเดียอินเดียใต้และก็ศรีลังกานั้นมีชื่อเรียกว่าปูทันตูปูทันตู เป็นที่น่าสังเกตครับว่าเทศกาลซึ่งถือเป็นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ อันตรงกันกับวันที่สิบสี่เมษาของทุกปีในของชนเผ่านี้ครับ ดูจะแตกต่างจากที่อื่นๆจากที่เห็นกันคุ้นตาว่าจะเป็นต้องเปียกปอนแบบเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ก็กลับกลายเป็นว่า ไปทำบุญที่วัด จะเป็นวัดของศาสนาฮินดูหรือวัดในศาสนาพุทธ ก็ได้ ไปกันทั้งครอบครัวครับ บนเขาหน้าเกิดพระใหญ่นี่ทุกปีครับแน่นไปหมดครับถ้าช่วงเทศกาลครับ และก็นี่ทั้งนี้ครับภายหลังจากที่ประกอบบุญกิริยาวัตถุกับนักบวชของศาสนานั้นๆเรียบร้อยแล้ว ผู้สูงอายุของครอบครัวก็มักจะแจกเงินให้แก่สมาชิกในครอบครัว เด็กๆโดยเชื่อถือกันว่าเงินที่ได้จากผู้สูงอายุของครอบครัวในวันนั้น จะนำมาซึ่งความโชคดีแก่พวกเขาตลอดทั้งปี และก็ใช่ว่าเด็กๆจะรับแต่เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นก็หาไม่นะครับ แต่ยังช่วยกันบริจาคทรัพย์ของพวกเขาคนละเล็กคนละน้อยมอบให้แด่ผู้สูงอายุเพื่อเป็นการตอบแทนด้วย เปรียบเทียบไปก็คล้ายๆกับการที่เด็กๆรดน้ำผู้สูงอายุ เพื่อขอพรอะไรทำนองนั้นครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมานั่งรับประทานอาหารร่วมกัน ขณะเดียวกันครับที่ศรีลังกาก็มีชนชาวสิงหลเนี่ย พำนักอยู่อาศัยอยู่ก็จะมีการจัดงานเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ในช่วงกลางเดือนเมษาด้วยเหมือนกัน โดยบางปีเขาจะขึ้นเทศกาลปีใหม่ในวันที่ สิบเก้า เมษายน เช่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นครับ การจัดงานก็ใช้วัดพระพุทธศาสนาของพระพุทธศาสนาเป็นสถานที่จัดงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์การร้องเพลงสวด ที่นำบทสวดในพระพุทธศาสนามาเรียบเรียงเป็นทำนอง และก็ร้องโดยเหล่าเด็กๆนอกจากนี้ครับอาจจะมีการจัดกิจกรรมสนุกๆเป็นเกมกีฬาเล็กๆแข่งขันกันด้วยเช่นการเล่นชักเขย่อบ้าง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ครับส่วนใหญ่ก็ทำกันภายในวัดครับ ส่วนตามบ้านเรือนก็จะทำอาหารรับประทานร่วมกันภายในครอบครัว ขยับขึ้นมาทางตอนเหนืออีกนิดหนึ่งของชมพูทวีปครับคือบริเวณแคว้นเบงกอล และก็บังกลาเทศที่นี่ครับก็ มีงานจัดเทศกาลวันสงกรานต์ในฐานะที่เป็นวันเถลิงศกใหม่เช่นกันครับเรียกว่า โพเฮราบอยซาก ส่วนใหญ่ครับก็จัดงานตรงกับวันที่สิบสี่เมษายน แม้ว่าที่แห่งนี้ประชากรจำนวนไม่น้อยเป็นมุสลิม แต่ก็ยังคงมีเทศกาลดังกล่าวอยู่ เพราะถือเป็นวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองที่เคยอาศัยอยู่ในย่านนี้มาก่อน นั่นก็คือชาวเบงกาลี ที่ยังคงยึดถือตามฮินดูตามคติของฮินดู ไม่เว้นกระทั่งในกรุงธากาเมืองหลวงของบังกลาเทศ ถึงขนาดที่กล่าวได้เลยว่าจัดเทศกาล โพเฮราบอยซักที่ใหญ่ที่สุดของชาวเบงกาลี กันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนแห่ การแสดงนาฏลีลาต่างๆครับรวมถึงการรับประทาน นี่เขาเรียกว่าปันตาพัดครับซึ่งเป็นอาหารที่ผ่านการปรุงตามแบบฉบับ ของชาวเบงกาลีพื้นเมือง กันอย่างมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบโบราณนี้ด้วยครับ ทั้งนี้ครับเป็นที่น่าสังเกตว่าปันตพัฒน์ หากแปลเป็นไทยก็คือข้าวแช่ซึ่งก็คล้ายๆกับข้าวแช่ของชาวมอญหรือชาวไทยโบราณที่มักจะรับประทานกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยภูมิปัญญาของอาหารชนิดนี้ก็เพื่อดับกระหายคลายร้อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่มีสภาพภูมิอากาศร้อนอบอ้าว ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าภูมิปัญญาของเรื่องข้าวแช่ ก็น่าจะ ส่งทอดถึงกันระหว่างดินแดนในภูมิภาคย่านนี้ครับ ขยับออกมาทางตะวันออกของอินเดียติดกับพม่าครับนี่ก็เป็นแคว้นอัสสัม ที่แคว้นนี้ก็มีการจัดเทศกาลสงกรานต์กันด้วยเหมือนกันครับเรียกว่า โรนกะลีบิฮู ตรงกับวันที่สิบห้าเมษายนของทุกๆปี ส่วนใหญ่ครับเป็นการแสดงนาฏลีลาที่เรียกว่าบิฮูบิฮู ถัดมาก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของชายแดนตะวันตกนั่นคือพม่าครับ งานเทศกาลสงกรานต์ถือว่ามีความสำคัญครับทั้งในแง่ของความ เชื่อพื้นเมืองต่างๆโดยจัดเป็นเวลานานถึงห้าวันด้วยกันครับคือตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดเมษายน โดยเทศกาลวันสงกรานต์ในพม่าเขาเรียกว่าติงการ ดั้งเดิมของประเพณีสงกรานต์ในพม่านั้นต้องถือว่าดีงามเช่นเดียวกับไทยเราครับ แต่ต่อมาณปัจจุบันนี้เริ่มมีความรุนแรงและก็ออกห่างจากประเพณีดั้งเดิมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่วัยรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นการเมาสุราการทะเลาะวิวาทครับรวมไปถึงการลวนลามสตรีเพศที่เข้ามาร่วมงาน ยิ่งในเขตเมืองต้องถือว่าเลวร้ายน่าเป็นห่วง ถึงแม้ว่าทางการพยายามกระตุ้นเตือนให้พวกวัยรุ่นเหล่านี้ได้ตระหนักก็ตามครับ ข้ามไปยังพรมแดนด้านตะวันออกที่ยังเป็นไม้เบื่อไม้เมาของไทยเราในขณะนี้ครับนั่นก็คือกัมพูชา ที่ถือ ที่ที่นั่นก็มีเทศกาลวันสงกรานต์เรียกว่า โจรชนำเขมย ซึ่งหมายถึงการขึ้นปีใหม่ของเขมร โดยวันมหาสงกรานต์ของกัมพูชาจะเริ่มประมาณวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนครับ เดิมทีนั้นการจัดงานก็คล้ายๆกับไทยเราคือทำบุญเลี้ยงพระอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ และก็รดน้ำอวยพรครับ แต่ปัจจุบันประเพณีที่ดีงามที่ว่านั้นได้กลับกลายไปมากเลยครับ ก็คือกลายเป็นสงครามน้ำเช่นเดียวกับไทยและพม่าครับ มุ่งขึ้นเหนือจากกัมพูชาเล็กน้อยครับไปประเทศลาว ดินแดนแห่งนี้ครับหากพูดถึงเทศกาลวันสงกรานต์ครับแต่เดิมถือเป็นประเพณีอัน เพราะบรรดาผู้คนจะทำบุญใหญ่เรียกว่าบุญปีใหม่ และก็มีการละเล่นแสดงนาฏลีลาแบบลาวโบราณครับซึ่งบรรยากาศเช่นนั้น ยังคงพอเห็นในแถบพื้นที่ชนบทที่วัฒนธรรมจากโลกภายนอกเข้าไปไม่มากนัก แต่สำหรับเมืองใหญ่เช่นกรุงเวียงจันทร์ และก็หลวงพระบางและก็การละเล่นสงกรานต์แบบใกล้เคียงกับไทยพม่าและกัมพูชาเสียแล้วครับ สำหรับช่วงการจัดงานก็จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับ มาปิดท้ายกันที่ประเพณีสงกรานต์ของชนเผ่าไตในมณฑลยูนานประเทศ จีนแผ่นดินใหญ่ครับกล่าวกันว่านี่ชนเผ่าไตในมณฑลยูนานนี่เกี่ยวกับ เกี่ยวพันกับคนไทยเรา เพราะมีอะไรหลายอย่างเหมือนไทย ซึ่งรวมประเพณีการจัดเทศกาลสงกรานต์ดั้งเดิมที่มีอุดมคติคล้ายๆกับไทยครับแต่ปัจจุบันประเพณีการเล่นสงกรานต์ก็ดุเดือดเลือดพล่านน้องๆไทยเราเหมือนกันครับ